ถ้าข้าพเจ้า มีส่วนรู้เห็น เป็นใจ ทำให้เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ได้รับ การเสียชีวิตในครั้งนี้ ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า เกิดการวิบัติ ขอให้ชิบหาย ขอสาบานว่า ถ้าข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็น เป็นใจในการตายของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้า มีอันวิบัติ มีอันชิบหาย ให้ตายตกให้ตายโหงไปกับน้องอรวรรณวงศรีชา หรือน้องชมพู่ ภายในเร็ววันด้วยเถิด
ถ้าเกิดว่า ลุงมีส่วนทำให้ชมพู่เสียชีวิต ขอให้ ดวงวิญญาณของชมพู่ ทำให้ครอบครัวของลุง มีอันเป็นไป ในเร็ววัน
ขอสาบานว่า